สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพามากราบไหว้ขอพร ผูกบุญสัมพันธ์กับ ศาลหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเป็นเขาเรียกว่า เวลาจะไปเดินทางไปที่ไหนก็ช่าง จังหวัดไหนก็ช่าง สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ อย่าพลาดไปการการที่จะไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองเหมือนไปรายงานตัวเนาะอ่าเปรียบเสมือนกับว่าเรา เอ่อไปเข้าเฝ้านะผมไปรายงานตัวนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พูดถึงว่า เป็นเหมือนกับว่า ถ้าพูดถึงให้มองให้มองเห็นภาพนะ ก็คือเหมือนกับว่าเราไปอะไรไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว อ่าของของเมืองนั้นๆ ของเจ้าเมืองนั้นๆ ว่าเออเรามาที่นี่นี่นะเออมามาทำอะไรอ่าอะไรแบบนี้ให้ให้ท่านแบบเมตตานะครับผมเหมือนกับว่าเราเข้าบ้านเราก็ต้องกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางอ่าเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็น บัว บัวแปดกีบเป็นเสมือนกับว่าเขาเรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อระหว่างอ่า บนกลางล่างครับผมในในโลกมนุษย์ใน เอ่อเทพเทวาแล้วก็เอ่อนรกสวรรค์อะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นความเชื่อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเป็นศาลหลักเมืองเขาเรียกว่าเป็นออกทางทั้งไทยและจีน สิ่งแรกที่เราจะมาปั๊บเนี่ยให้เราเดินไปทางเอ่อฝั่งทาง ไหว้พระทางจีนก่อนเนาะก็คือไปบูชาอันดับแรกนะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน มันจะเป็น step ของเขานะครับผมก็คือไป ค่าธูปสิบบาท ดอกไม้สิบบาท ค่าน้ำมันสามสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกเอาตามตามศรัทธาของเราเฉพาะธูปอย่างเดียวก็ได้ นะครับผมธูปก็ประมาณสิบสี่ดอกนะครับผมจุดกำหนึ่งแล้วก็จะมีเอ่อไหว้ฟ้าดินก็คือไหว้ตามจุดตามจุดตามจุด เสร็จแล้วก็ จะยังจะค่อยเข้าไปศาลหลักเมืองอีกทีหนึ่งซึ่งเป็น step ของเขาว่าจะต้องไหว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่าก็เป็นการสักการะขอพรเทพเจ้าจีนเพื่อความเป็นสุข มีความมีความเชื่อว่าณบริเวณแห่งนี้เคยจุด เป็นจุดพักรบของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งและยังเป็นจุดกำเนิดเมืองบุรีรัมย์อีกด้วย ที่นี่จึงถือเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเคารพสักการะบูชา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่สำคัญของชาวจังหวัดบุรีรัมย์เดิมเป็นเพียงศาลที่มีขนาดเล็กๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงได้สร้างศาลหลักเมืองขึ้นมาใหม่ และได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเสื้อเมือง เทพารักษ์และพระทรงเมือง เพื่อมาปกป้องปกปักรักษาคุ้มครองป้องกัน ให้บ้านเมืองอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ความแปรประการหนึ่งคือ เสาหลักเมืองบุรีรัมย์ที่ปรากฏมีอยู่สองต้น มีข้อสันนิษฐานว่าเสาต้นที่หนึ่ง คือต้นที่เอียงนะผม เป็นเสาหลักเมืองที่ตั้งขึ้นเมื่อสร้างเมืองแปะ ส่วนเสาหลักเมืองต้นที่สองน่าจะเป็นเสาหลักเมืองที่ตั้งขึ้นเมื่อมีฐานะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์และได้สร้างใกล้ชิดติดกัน ด้านข้างศาลหลักเมืองยังมี ศาลเจ้าจีนประดิษฐานเป็นรูปเจ้าพ่อเสือหลักเมือง ด้านซ้ายมีเทพเจ้าไส่ชินเจียะ ด้านขวามีเทพเจ้ากวนอู เพื่อให้ชาวไทยสายเชื้อจีนได้มีโอกาสได้กราบ ขอพรนะครับผมประมาณนี้เนาะก็จะเป็นตาม step step ไป อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไป ซึ่งผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์แต่อยู่มานานแสนนานนะผมจนจะชั่วอายุคนละนะครับผมก็มีโอกาสเพิ่งได้มากราบไหว้ขอพร นะครับผมสิ่งสำคัญเลยนะผม เราอยู่จังหวัดไหนให้เราไปจังหวัดนั้นก่อนเนาะประมาณนั้น อย่าคิดแค่ว่ามันก็แค่ใกล้ๆ ฝากคลิปตอนต่อไปด้วยครับ